สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแมงคามค่ะ มาเบิ่งแมงคาม เดี๋ยวนี้เป็นของหายากแล้วเด้อจ้า แมงคามนี่ แต่สมัยเด็กน้อยจำได้บ่น้อค่ะ ตอนอยู่ ป.1 ป.2 เด็กน้อยผู้ชายมักเล่นแมงคามเนาะ เอาแมงคามมาซนกันดีดี สมัยนั้นมันบ่ค่อยมีของเล่นเนาะจ้ะเนาะ เอาแมงคามมาซนกัน ไปหาเอาเทิงต้นไผ่เนาะค่ะเนาะ หาเอาปีนเอาเทิงต้นไผ่ตอนเป็นเด็กน้อย เคยเล่นบ่น้อจ้า คงสิเคยเล่นกันอยู่เนาะ แถวภาคอีสานเขามักเล่น สิมีทั้งตัวแม่ตัวผู้จ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ อันนี้คงจะเป็นตัวแม่เนาะค่ะเนาะ มันบ่มีเขาแม่จ้า ตัวแม่บ่มีเขา ตัวผู้มีเขาค่ะ ตัวผู้มีเขายาวๆ โอ้ เป็นตาย้านเด้อจ้ะ แมงคามเนี่ย แมงคาม เดี๋ยวนี้หายากแล้ว มันบ่ค่อยมีให้เห็นแล้ว หมดสมัยเล่นแล้ว เด็กน้อยเล่นแมงคาม หาเบิ่งยาก เดี๋ยวนี้เขาเล่นแนวอื่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิมาพาพี่น้องมาซนแมงคามเล่น ระลึกความหลังกันนะจ้า ว่ามันเป็นจั่งใด ตอนน้อยๆ ก็เคยเล่นอยู่เด้จ้า แต่ว่าบ่ค่อยถนัดดอก มีแต่เด็กน้อยผู้ชายเล่นเนาะ เด็กน้อยแม่ญิงบ่ค่อยเล่น คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาแมงคามมาซนเล่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอาตัวใหญ่ๆ เลือกเอาตัวใหญ่ๆ ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาวางใส่ถ้วยก่อน เดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัวใดดีวะ เอาตัวนี้เขาใหญ่ๆ จ้ะ แต่หามาเบิ่งแมงคามซนกันจ้าพี่น้อง ระลึกความหลังตอนเป็นเด็กน้อย มันคือบ่ซนกันล่ะพี่น้อง ต้องจับเขามันใส่กันติจ้า จับเขามันใส่กันจั่งซี้บ่จ้า เอา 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 มันคือบ่ซนกันพี่น้อง หรือว่ายุคนี้แมงคามมันบ่ซนกันแล้วบ่จ้า <laughs> ยุคนี้แมงคามมันบ่ซนกันแล้วบ่จ้า หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนก่อนนะจ๊ะเนาะ เปลี่ยนให้มันมาอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนให้มันมาอยู่ตรงนี้ หาเทื่อมันบ่มักอยู่ในถ้วย เอา ซนกันเด้อ เอา มันคือบ่ซนพี่น้อง แสดงว่าแมงคามซุมื้อมันบ่ซนกันคือสมัยเก่าแล้ว น่ะ ถอยจากๆ เลยตัวนี้ อ้า ตกแล้ว โอ้ย แสดงว่าแมงคามทุกมื้อนี้มันเซาซนกันแล้วพี่น้อง มันบ่ซนกันแล้ว เบิ่งดู ถอยจากๆ เลยจ้ะตัวนี้ มันบ่สู้ อ่ะ เอาไว้ก่อน โอ้ย นึกว่าสิเอาแมงคามให้พี่น้องซนกัน ระลึกความหลังตอนเป็นเด็กน้อย มันเลยบ่ซนเลยจ้ะ แสดงว่าแมงคามนั่น สมัยนี้เขาฮักกันแล้ว เขาบ่ซนกันแล้ว <laughs> จ้า ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ให้นำแหน่เด้อจ้า ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า